ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ บับ 6 มรดก ลักษณะ 2 สิทธิโดยธรรมในการรับมรดก ระบุว่า ถ้าผู้ใดตายโดยไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ ให้ปันทรัพย์มรดกทั้งหมดแก่ทายาทโดยธรรมตามกฎหมาย ทายาทโดยธรรมมี 6 ลำดับเท่านั้น แต่ละลำดับมีสิทธิ์ได้รับมรดกก่อนหลัง ดังนี้ 1. ผู้สืบสันดานได้แก่ ลูก หลาน เหลน ลื่อ 2. มารดา บิดาที่ชอบด้วยกฎหมาย 3. พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน 4. พี่น้องร่วมบิดาหรือมารดาเดียวกัน 5. ปู่ย่าตายาย 6. ลุงป้าน้าอา ทั้งนี้คู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมายและยังมีชีวิตอยู่ มีสิทธิ์ปันทรัพย์มรดกร่วมกับทายาทโดยธรรมทั้ง 6 ลำดับ ตามสัดส่วนที่กฎหมายกำหนด